สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่ย่าจะพาเข้าป่านะคะ พี่ย่าจะพาไปดูเห็ดอีกชนิดหนึ่งคิดว่าเพื่อนๆไม่น่าจะรู้จักกันละค่ะ เห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดใหม่ที่พี่ย่าไปขัวสูสมา แล้วก็คุณครูบอกว่ากินได้อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็พี่ย่ามาศึกษาในหนังสือเห็ดที่ สเวียฟ้าสเวียมัว หรือว่าพ่อปู่แม่ย่า ซื้อหนังสือเห็ดให้พี่ย่านะคะ ก็เอามาเรียนรู้ด้วยแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักไปแนะนำให้รู้จักว่าเห็ดชนิดนี้ถ้าใครไปเจอในยุโรปคือกินได้นะจ๊ะ เห็ดชนิดนี้เรียกว่า Krumskelet Skelhead เป็นเห็ดที่มีหมวกที่มีความเกลืออยู่ข้างบนนะคะ เอ่อ จะเติบโตเป็นกลุ่มใหญ่ตามโคนต้นไม้ผลัดใบ แล้วก็ตอไม้ผลัดใบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมวกเขาจะมีขนาดประมาณ สามถึงแปด เซนติเมตร สีน้ำตาลเหลืองนะคะ มีเกล็ดแห้ง สีน้ำตาลเข้มเรียงเป็นแถวหนาแน่นอยู่ด้านบน แล้วก็เห็ดชนิดนี้กินได้อร่อยด้วยค่ะ ความสูงของเห็ดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ ความหนาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงเจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เนื้อของเขาก็จะมีสีเหลือง มีความเหนียวค่ะ ส่วนมากพี่ย่าเก็บไปคือจะกินแต่ดอกค่ะทุกคน เอาไปทำยำค่ะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ เวลาเขาเติบโตขึ้นมาหรือว่ามีชีวิตบนตอไม้หรือต้นไม้เนี่ย เขา เขาจะเติบโตเร็วมากค่ะทุกคน ปกติเห็ดผึ้งทั่วๆไปนี่จะสี่วันก็คือ เต็มที่แล้ว แล้วก็แก่เหี่ยวตาย แต่เห็ดชนิดนี้จะจะมีอายุที่ ยืนยาวกว่าเห็ด ผึ้งหวานหรือว่าเห็ดผึ้งทั่วๆไปนะคะ จะเจอไม่ค่อยบ่อยมากค่ะ ก็ถ้าเจอแล้วเก็บได้นะเพื่อนๆอืมตามโคนต้นแอปเปิลที่มีชีวิต ก็ก็เกิดนะคะ จะเกิดขึ้นในประมาณเดือนสิงหาตุลาประมาณนี้จ้ะ อืม เนื้อเขาจะแข็งเหนียวนะเพื่อนๆนะ คล้ายๆฟองน้ำ แต่ว่าถ้าเก็บแบบสดๆไปกินจะกรุบกรอบค่ะ ถ้าถามว่าเห็ดชนิดนี้กับเห็ดขอนสนปกติธรรมดาทั่วๆไปอย่างไหนอร่อยพี่ว่าเห็ดขอนสนอร่อยกว่าค่ะ ส่วนเห็ดชนิดนี้มารู้จักกันเลยค่ะ เห็ดชนิดนี้นะคะ เป็นเห็ดขอนสนอีกชนิดหนึ่งที่มีพิษนะคะ เรียกว่า Fibra Flammerhead ก็คือเดี๋ยวใส่ชื่อทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ เห็ดชนิดนี้กินไม่ได้ ดูเหมือนจะกินได้นะคะ ดูลักษณะของเขาท่าทางจะอร่อย แต่จริงๆแล้วเป็นเห็ดที่มีพิษนะคะทุกคน เห็ดชนิดนี้หมวกจะใบใหญ่มาก พอเขาโตเต็มที่แล้วจะมีสีน้ำตาลเหลืองมีวงนะคะ แหวนด้านบนก้านน่ะจะชัดเจนมากๆ รสชาติขมค่ะ เติบโตเป็น แผงเป็นแผงเป็นกลุ่มเป็นจุ่มอยู่บนไม้เนื้อแข็งค่ะเพื่อนๆ เห็ดชนิดนี้ มีความประณีตของเนื้อเห็ด แล้วก็มีเกล็ดเป็น เส้นเล็กๆแห้งๆ เกิดในสภาพอากาศที่ หนาวเย็นนิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีสีสนิมเนาะ ลำต้นจะแข็งแรง อวบอ้วน ก็กินไม่ได้ค่ะทุกคน จะเจอไม่บ่อยนักค่ะ เห็ดชนิดนี้เจอเป็นตอไม้นั่นแหละค่ะ เออ ก็เห็ดชนิดนี้เป็นมีไฟเบอร์นะคะ มีไฟเบอร์ที่วงแหวนคล้ายผิวหนังที่ด้านบนของไม้อะนะทุกคน ถ้าใครเจอก็อย่าเก็บกันนะ เพราะว่ามันมีพิษนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ญ่า Tanya Diary's Life ด้วยนะคะทุกคน ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ